มาพี่น้องปองปายสวัสดีสุผู้สุคน ได้เวลาแล้วได้เวลากินแล้ว อะไรฟาง โอ้ยว่างันให้แก้วน้ำจากของขวมแล้วไม่ได้กินซ้ำพี่น้อง โอ้ยหัวกระเฮ็ดอัน น้ำพริกแล้ว บ่แม่นน้ำพริกดอกอันยังก่อนปลาร้าบอง มาตำบักหุ่งมานี่แซ่บๆยั่วๆคือเก่าแล้วล่ะพี่น้อง ส้มตำผัดหมี่ ต้มบักหอย บักหอยที่ไปหาเมื่อวานนี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องโกกเอ๋ย ช่วยก่อนจะค้ำ น้ำลายไหล อืมโหดที ต้มจะตำหู ผัดหมี่ เช้ากินข้าวก็บกม่วง เช้ายี่บดกินข้าวก็บกม่วงสุกพี่น้องเออแล้วบางหัวหอยแต่ว่ามันไข่ว่ะพี่น้องมันเริ่มไข่ว่ะ เขาก็บกม่วงสุกแล้วก็มาเฮ็ดปลาแดกบองหัวก็แล้ว กินไหมผัดหมี่ไหม กินอะไร โอ้ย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  หืม <laughs> เป็นยางไปเอาขยะไปทิ่ม มันไปล้มคุบถังขยะ มันมีลูกเหรอวะแม่ บักหอยไหม แต่สิออมมันสิเป็นตะออมมัน ลูกมันไงอ่ะ แต่มันก็อ้วนอยู่เด้พี่น้อง ต้มใส่ เกลือใส่รสดี ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ มันเริ่มแก่แล้วหัว ยังก่อไข่มัน มันกำลังเริ่มไข่ อันเก่าก็บอกหอยบ่เลี้ยวพี่น้องพี่น้องเอ้ย ลูกหลานก็บ่กินน้ำ เขาพากันกินต้มมาม่า ไข่ไข่ใส่ หมูยอ อย่าบ่นผลบ่มักบัด ตาเราออกไปหน้าติแม่ บ่มีแห้งนะเป็นเป็นเมื่อยเมื่อยสั่นนะบ่ เมื่อยเลยวัน เขาไปวันแห แต่อย่าบ่นไปงมหอยสื่อยังเมื่อย กินตำบักหุ่งเยอะเลย กินตำบักหุ่งเยอะแลบลิ้นออกมายาวหลายจันเสวินบ่า <laughs> มันบ่แลบลิ้นออกมา แต่ว่าเอามันก็บ่แซ่บตัวเนาะ บ่ได้รสชาติตัว ธรรมชาติของมนุษย์ กินหยังก็ต้อง อ้าปากแลบลิ้นออกมาเอาแล้วเอ้ย อืม อืมบ่แล้วดอกพี่น้องเอ้ย มาให้บนจิ้มหอย บ่แล้วแล้วนะ หาคำก็บ่ได้คำหนึ่งบ่ได้ข้าวคำหนึ่ง มันบ่มีผักอย่างอื่นนำ เดี๋ยวเบิ่ง เฮ็ดแล้วแล้วพี่น้อง น้ำพริกปลาร้าเฮ็ดแล้วพอ เจ้าของสิเอาไปหุ่นก็เอาย่างละแพ็ค พริกปลาทูแพ็คหนึ่งปลาร้าแพ็คหนึ่ง สิ้นสามสั้นสี่สั้นน่ะ เลือกกระเป๋าลากไป ไปเที่ยวนี้โหลดกระเป๋าอยู่ นี่สิบโล เอาพริกป่น เอาใบมะกรูด หาละแนวเสียว ปลาร้าบองแพ็คหนึ่ง พริกปลาทูแพ็คหนึ่งแค่นั้นจบ พ่อใหญ่ก็บ่ได้อยู่ได้เซาพ่อใหญ่รู้นี่ก็ได้ ไปขับรถเก็บขยะแทนเขา คนที่เขาขับประจำเขาเป็นโควิด ติดโควิด หลายมือแล้วเรา ยายบนหาทุ่มครึ่งเรายังเฮ็ดงานอยู่เลย โทรคุยกัน ฟ้าห้องหึมหึมอยู่ฝนลิ้นเนี่ยมาหันพี่น้องสวดสวดมาข้าวเดียว จักบันไดสิ ตกมาให้ดิน ให้ให้น้า ซุ่มเปียก ไถได้บุ เมื่อวานก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มาลืมตึมตั้มมาลืมตึมตั้มมาเพราะว่าตก ฟ้าห้องเหิมเหิมอยู่ ตำผู้เดียวกินผู้เดียวเด็กพี่น้อง เปากินหอยไหมเปา เปากินต้มหอยไหม หัวหอยจูบไหมหัวหอยจูบไหม หายังเลยกับ หายังเลยกับหัว ลูกมันแก่เหรอพี่น้อง ลูกมันแก่มันกินบ่แซ่บ ไข่พ่อขาวๆไข่อยู่ มึงอย่างหนึ่งก็ไปตั้งว่า เพอยู่ด้วยเนาะอืมจังสีจังแซ่บ ไม่มีใคร จังสีไข่หลาย ไข่เริ่มจะแก่ มันจะเข้า ตะเดือนหงาย หอยไข่หอยจ้อยพี่น้อง จะเดือนมืดหอยอ้วน ไข่มันเขียวๆลูกมันว่ามันไข่แล้ว ถ้าไข่มันก็จะขาวๆแบบนี้ เริ่มไข่ทุกตัวเลย สมพอมันแพ้ตัว เมื่อหน่อยๆ ลูกเป็นก้อนอยู่ อืม อ๋อสองปาก แต่ยายบนเป็นสาวน้อยๆไปเฮ็ดงานเนาะ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ฟ้าฝนตกฟ้าฮ้องยายบนนั่งไห้พี่น้อง ฮอดบ้าน อืม แบบ ตอนเป็นสาว อยู่อันอำเภอสีชมพูเด้เดี๋ยวบุญใหญ่ลงมาจาก เขื่อนจุฬาภรณ์ มันอยู่อำเภอสีชมพู ต่อบ้านยายนี่ เลาะบ้านยายนี่สวีเดนล่ะ บ้านน้องบ้านน้องแม่แดงบ้าน สันจอด บ้านเพิ่ม มันไม่งาม บ้านยายบนอยู่บ้านอ่างทอง นั่นให้ข้าวโพด นั่นนี่เป็นป้าอ้อยป้า มันเบิดแล้วหรอ ป้ายางมาแล้ว อยู่ใกล้กันแล้วก็บ้านยายนี่สวีเดน มาตลาดก็มาตลาด ชุมแพ ตลาดอำเภอสีชมพูตลาดชุมแพ น้ำหักข้าวโพดแล้วก็ เข้ากรุงเทพ เบิดหนา ให้เฮ็ดไห้แถวนั้นบ่ใครเฮ็ดนา น้ำฝนตกก็คือฮอดบ้านเนี่ยนั่งไห้ ชีวิตก็ได้โอ้เนาะ คือฮอดแม่คือฮอดน้องคือฮอดบ้านไปซะแล้ว เงินออกก็กลับบ้านอาลาดนะ แถวบ้าน สันจอดบ้านเพิ่มบ้านหยังน่ะพักกันจองหลายหลายได้พักจองที่ยายนี่เรากินดีๆหลาย น้ำหวยน้ำหอง มันเกิดมันแพร่ไปเองเลยพี่น้อง ผักบุ้งผักกันจอง วันนี้ยายบุญก็หัวกระเซิงค่ะใช่ปะ อืม โอ้ยเอาละพี่น้อง มากินแล้วก็เว้า กินอ่างกันเว้าอยู่นี่บ่เลี้ยวเป็นดอกน้อมบ่ เลี้ยวซ่วงแล้วบัดนี้ น้ำพริกก็เลี้ยวเลี้ยวปลาร้าก็เลี้ยวเลี้ยว พักผ่อน ให้ตัวเราส่วนตัว เตรียม เตรียมตัวไปหาพ่อใหญ่ ผู้ใดอยากได้ก็ ทักเข้ามาเด้อ พริกปลาทูบ่บ่บ่หลายโลได้เจ็ดแปดโล เอาตอนนี้มีอยู่เจ็ดแปดโลพริกปลาทู แบบใส่บางดาแบบบ่ใส่บางดาแล้วก็ปลาร้าบองปลาร้าบอง ปลาร้าบองมี ประมาณหกโล ที่แพ็คไว้นะ ผู้ใดอยากได้เอาไว้ ตุนไว้ถ้ากินยำยายบลบ่อยู่นี่ก็สั่งมานะคะพี่น้องอ่ะขอบคุญขอบคุณหลายๆค่ะ